สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ในมุมหนึ่งของโลกนะคะ ท่ามกลางหุบเขาแล้วก็สายน้ำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประเทศหนึ่งที่ถูกแผ่นดินโอบล้อมมาไว้ แต่กลับมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มาก ที่จะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย
ครับ
แล้วในอีกฟากหนึ่งของโลกเลย ตรงรอยต่อที่ยุโรปกับเอเชียมาเจอกัน ประเทศที่ผืนดินเต็มไปด้วยพลังงาน ก็กำลังมองหาเส้นทางใหม่ๆ เพื่อขยายอิทธิพลของตัวเอง
เหมือนอยู่กันคนละโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สองดินแดนที่ดูเหมือนจะไม่มีวันมาเจอกันได้กำลังเริ่มบทสนทนาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบๆบนโลกของเรา
ใช่เลยครับพอพูดถึงลาวภาพในหัวของคนส่วนใหญ่ก็คือ ประเทศที่สงบสวยงามแต่ก็มีข้อจำกัดตรงที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองลึกลงไปนะครับ ข้อจำกัดนั้นน่ะ กลับเป็นจุดที่ทำให้ลาวต้องคิดต่าง
แล้วเขาก็เจอคำตอบ
เขาเจอคำตอบในสิ่งที่ตัวเองมี นั่นก็คือทรัพยากรน้ำมหาศาล จากแม่น้ำโขงแล้วก็สาขาต่างๆ ที่ไหลผ่านทั่วประเทศเลยครับ
ซึ่งนั่นก็คือที่มาของวิสัยทัศน์แบตเตอรี่แห่งเอเชียใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
คือการเปลี่ยนสายน้ำให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ส่งออกไปขายให้ประเทศเพื่อนบ้าน คือมันเป็นการพลิกข้อจำกัดให้กลายเป็นโอกาสที่น่าทึ่งมากๆเลย
ถูกต้องครับ เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ก็ผุดขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ ล่าสุดจะมีโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมตรงจากจีนผ่านลาว
อ๋อ เส้นนั้น
ครับ แล้วก็มีแผนจะต่อไปยังไทยแล้วก็ประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนด้วย ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน
ทั้งหมดนี้ก็คือความพยายามที่จะเปลี่ยนสถานะจากประเทศที่ถูกปิดล้อมหรือ landlocked
ใช่ครับ
ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อของภูมิภาคหรือ land linked ให้ได้
พลิกเกมเลยครับ
แต่ว่าโครงการระดับนี้ต้องใช้ทั้งเงินลงทุนแล้วก็เทคโนโลยีมหาศาลเลยนะคะ ซึ่งลาวเองคงทำคนเดียวไม่ไหวแน่ๆ
แน่นอนครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลย มันบีบให้ลาวต้องมองหาพันธมิตรใหม่ๆ ที่ไกลกว่าแค่ประเทศเพื่อนบ้าน หรือมหาอำนาจที่เราคุ้นๆกัน
ซึ่งก็เข้ากับนโยบายต่างประเทศของเขาพอดี
ใช่ครับ มันสอดคล้องกับนโยบายที่ลาวยึดถือมาตลอดก็คือความเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด พยายามรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับทุกขั้วอำนาจ
อืม
การเปิดประตูคุยกับประเทศที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยอย่างอาเซอร์ไบจาน จึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นย่างก้าวทางยุทธศาสตร์ที่คิดมาแล้ว เพื่อเพิ่มทางเลือกและก็ลดการพึ่งพิงใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไปครับ
พอพูดถึงอาเซอร์ไบจานนี่ภาพตัดไปคนละเรื่องเลยนะคะ จากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปสู่ดินแดนแถบเทือกเขาคอเคซัสที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
แต่ในเวทีโลกนี่คือผู้เล่นคนสำคัญเลย
สำคัญมากเลย
สำคัญมากครับ อาเซอร์ไบจานคือหนึ่งในผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ของโลก ทั้งน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติ
เส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจเขาเลย
ใช่ครับ เศรษฐกิจของประเทศนี่ขับเคลื่อนด้วยสิ่งนี้เลยทำให้พวกเขามีบทบาทสูงมากในตลาดพลังงานโลก มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนทั้งกับยุโรปที่ต้องการพลังงาน และกับรัสเซียที่เป็นเพื่อนบ้านมหาอำนาจ
อ๋อ อ
หลังจากที่แยกตัวออกมาจากสหภาพโซเวียต อาเซอร์ไบจานก็เร่งพัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดดเลย สร้างเมืองหลวงอย่างบากูให้ทันสมัย แล้วก็พยายามวางตำแหน่งตัวเองเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างตะวันออกกับตะวันตก
ฟังดูแล้วเส้นทางของสองประเทศนี้ แตกต่างกันคนละขั้วเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่เน้นพลังงานสะอาดจากน้ำ
ครับ
อีกฝั่งเป็นมหาอำนาจด้านพลังงานฟอสซิล ที่คลุกคลีกับการเมืองโลกมานาน แล้วอะไรคือจุดเชื่อมที่ทำให้สองประเทศนี้โคจรมาเจอกันได้ล่ะคะ
นี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ จุดเชื่อมที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนแผนที่เศรษฐกิจ
อ้าวเหรอคะ
แต่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองโลกครับ คือทั้งสองประเทศเป็นสมาชิกของขบวนการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด หรือ Non-Aligned Movement ที่เรียกสั้นๆว่า NAM เหมือนกันครับ
โห ขบวนการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด นึกว่าเป็นเรื่องในตำราประวัติศาสตร์ยุคสงครามเย็นไปแล้วนะคะเนี่ย ไม่คิดว่าในปัจจุบันจะยังคงมีความสำคัญอยู่
ยังมีความสำคัญอย่างมากเลยครับ โดยเฉพาะสำหรับประเทศขนาดกลางและขนาดเล็ก
ทำไมเหรอคะ
เพราะมันเป็นเวทีที่ทำให้พวกเขามีจุดยืนร่วมกันได้ โดยไม่ต้องถูกบีบให้เลือกข้างระหว่างมหาอำนาจ
อ๋อ เข้าใจละ
มันเป็นเหมือนแบบเป็น ดี เอ็น เอ ทางการทูตที่ตรงกันทำให้พอเริ่มคุยกันมันเลยไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์ แต่มีรากฐานของความเข้าใจและความไว้วางใจอยู่แล้วว่าเรามีหลักการเดียวกัน
ก็คือการเคารพอธิปไตยของกันและกัน
ใช่ครับ เคารพอธิปไตยและอิสรภาพของกันและกัน นี่แหละครับ คือสะพานที่ทำให้บทสนทนาครั้งประวัติศาสตร์นี้มันเกิดขึ้นได้
น่าสนใจมากค่ะ พอมีรากฐานตรงนี้แล้วมันก็เลยสมเหตุสมผลว่าทำไมการคุยกันครั้งแรกถึงไปได้ไกลกว่าแค่การทักทายทางการทูต แล้วจริง ๆ แล้วประเด็นที่เขาคุยกันมีอะไรที่จับต้องได้บ้างคะ
หลักๆ เลยคือเรื่องเศรษฐกิจครับ มันคือการมองหาโอกาสที่ต่างฝ่ายต่างก็ขาดอยู่
ค่ะ
ลาวนี่เปิดพรมแดงเลยว่าอยากได้การลงทุนจากอาเซอร์ไบจาน โดยเฉพาะใน สาม ภาคส่วนหลักๆ
มีอะไรบ้างคะ
ก็คือพลังงานที่ต้องการเทคโนโลยีแล้วก็เงินทุนมาพัฒนาเพิ่ม เกษตรกรรมที่อยากยกระดับสินค้าเพื่อส่งออก แล้วก็การท่องเที่ยวที่อยากดึงดูดนักท่องเที่ยวจากภูมิภาคใหม่
แล้วอาเซอร์ไบจานมองเห็นอะไรในลาวคะ ในเมื่อถ้ามองแค่ขนาดตลาดอย่างเดียว ลาวก็อาจจะดูไม่ได้ใหญ่มาก
ๆ อาเซอร์ไบจานมองไกลกว่านั้นครับ เขาไม่ได้มองแค่ลาวประเทศเดียว
อ๋อ
แต่มองว่าลาวคือประตูสู่ตลาดอาเซียน ที่มีประชากรรวมกันกว่า หกร้อย ล้านคน แล้วก็เป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย
เหมือนกับว่าการเข้ามาสร้างฐานที่มั่นในลาว ก็เหมือนกับการได้กุญแจดอกหนึ่งที่จะไขเข้าไปสู่ตลาดที่ใหญ่กว่ามหาศาลได้ในอนาคต
ถูกต้องเลยครับ
แต่ถ้าพูดถึงนักลงทุนในลาว ตอนนี้จีนก็คือเบอร์หนึ่งแบบทิ้งห่างเลยนะคะ การที่อาเซอร์ไบจานจะเข้ามา มันจะสร้างความแตกต่างได้จริงๆหรอคะ หรือเป็นแค่ตัวเลือกเสริมเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในมุมของลาวเนี่ยมันคือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงครับ
อ๋อ อ
ครับ การพึ่งพานักลงทุนจากประเทศเดียวมากเกินไปก็มีความเสี่ยงในตัวเอง การมีผู้เล่นหน้าใหม่จากภูมิภาคอื่นเข้ามา มันคือการสร้างสมดุลอำนาจต่อรอง
แล้วก็เป็นการยืนยันความเป็นกลางของตัวเองด้วย นอกจากเรื่องเงินลงทุนแล้วเรื่องเทคโนโลยีก็น่าจะเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก
แน่นอนครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านพลังงาน
แต่เรื่องเทคโนโลยีพลังงานนี่ก็น่าคิดนะคะ ประสบการณ์ของอาเซอร์ไบจานมาจากน้ำมันกับก๊าซเป็นหลัก แต่ลาวเน้นพลังงานน้ำ ความรู้ความเชี่ยวชาญมันจะถ่ายทอดกันได้จริงๆหรอคะหรือว่าเป็นคนละเรื่องกันเลย
มันอาจจะดูเหมือนเป็นคนละเรื่องนะครับ แต่หัวใจของการบริหารจัดการทรัพยากรพลังงานเนี่ย มันคือเรื่องเดียวกัน
ยังไงคะ
คือไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือน้ำ สิ่งที่ลาวสามารถเรียนรู้จากอาเซอร์ไบจานได้ก็คือ ประสบการณ์ในการเจรจาสัญญาสัมปทานกับบริษัทข้ามชาติ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ให้มีประสิทธิภาพ
อ๋อ การบริหารจัดการ
ใช่ครับ การบริหารรายได้จากพลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วที่สำคัญคือการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมพลังงาน ซึ่งเป็นความรู้ที่ปรับใช้ได้ ไม่ว่าแหล่งพลังงานจะเป็นอะไรก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการเรียนรู้เรื่องการจัดการมากกว่าตัวเทคโนโลยีโดยตรง ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วนอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจกับเทคโนโลยีที่ดูเป็นเรื่องใหญ่ ๆ แล้ว มีการคุยกันในมิติอื่นมั่งไหมคะ
มีครับ และเป็นมิติที่สำคัญมากสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว
คือเรื่องอะไรคะ
นั่นคือเรื่องการศึกษาและวัฒนธรรมครับ มีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการแลกเปลี่ยนนักเรียน นักศึกษา การให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาลาว ไปเรียนในสาขาที่อาเซอร์ไบจานเชี่ยวชาญ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการลงทุนในอนาคตครับ เพราะคนรุ่นใหม่เหล่านี้แหละ ที่จะโตขึ้นมาเป็นสะพานเชื่อมความเข้าใจระหว่างสองประเทศได้อย่างยั่งยืนที่สุด มันลึกซึ้งกว่าแค่การทำธุรกิจ
ฟังดูแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่วินวินทั้งสองฝ่ายจริง ๆ สำหรับลาวนี่เหมือนเป็นการเปิดประตูบานใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิด เพิ่มทางเลือกให้ตัวเองได้อย่างน่าสนใจ
ใช่ครับ
แล้วในมุมของอาเซอร์ไบจานล่ะคะ การขยายความสัมพันธ์มาไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาได้อะไรกลับไปที่มันคุ้มค่ากับความพยายาม
อาเซอร์ไบจานได้มากกว่าแค่โอกาสทางเศรษฐกิจนะครับหนึ่งคือการขยายอิทธิพลทางการทูตของตัวเองไปสู่ภูมิภาคใหม่ๆ
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่เรียกว่า multi vector คือสร้างความสัมพันธ์กับทุกทิศทุกทาง ไม่พึ่งแค่ตลาดยุโรปที่อาจมีความผันผวนสูง
เป็นการกระจายความเสี่ยงเหมือนกัน
ใช่ครับ สอง คือการได้พันธมิตรที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองคล้ายๆ กันในเวทีโลก อย่าง NAM ซึ่งก็จะช่วยเสริมพลังเสียงของตัวเองในประเด็นสำคัญสำคัญในสหประชาชาติได้
แล้วก็ข้อที่ สาม
และ สาม คือการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศในฐานะผู้เล่นระดับโลก ไม่ใช่แค่ประเทศในภูมิภาคคอเคซัสอีกต่อไป
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แต่เอาเข้าจริงอุปสรรคมันต้องมีแน่ ๆ แค่เรื่องระยะทางอย่างเดียวก็มหาศาลแล้ว สองประเทศนี้แทบจะอยู่คนละฝั่งของทวีปเอเชียเลย
ถูกต้องครับ ความท้าทายใหญ่ที่สุดคือเรื่องภูมิศาสตร์ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
การไม่มีเส้นทางขนส่งโดยตรงทำให้ต้นทุนการค้าและการลงทุนสูงมาก การจะส่งสินค้าเกษตรจากลาวไปอาเซอร์ไบจาน หรือส่งเครื่องจักรจากอาเซอร์ไบจานมาลาว มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและไม่คุ้มค่าในทางปฏิบัตินะตอนนี้
แล้วนอกจากระยะทางที่เป็นรูปธรรมแล้ว กำแพงที่มองไม่เห็นอย่างวัฒนธรรม ก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กัน
ใช่เลยครับ นั่นคือความท้าทายด่านที่ สอง คือความไม่คุ้นเคยซึ่งกันและกัน ทั้งเรื่องของภาษา ศาสนา วัฒนธรรม ไปจนถึงระบบกฎหมาย
เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในทางปฏิบัติเลยนะคะ
ใช่ครับ เช่นวัฒนธรรมการเจรจาธุรกิจที่ไม่เหมือนกันเลย ฝั่งหนึ่งอาจจะตรงไปตรงมาเน้นข้อตกลงบนกระดาษ อีกฝั่งอาจจะต้องสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัว ดื่มชาคุยกันเป็นเดือนๆกว่าจะเข้าเรื่องธุรกิจได้
ซึ่งถ้าไม่เข้าใจกันให้ดีก็อาจทำให้ความร่วมมือสะดุดได้ง่ายๆเลย
ถูกต้องครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นอุปสรรคที่หนักหนาเอาการ แล้วปัญหานี้เขาจะแก้กันยังไงคะ หรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นแค่การพูดคุยกันสวยๆ แต่ในทางปฏิบัติอาจจะยังทำอะไรไม่ได้มากนัก
ความมุ่งมั่นทางการเมืองคือคำตอบครับ ในโลกยุคใหม่อุปสรรคเรื่องระยะทางมันลดลงได้ด้วยเทคโนโลยีการสื่อสาร
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะทลายกำแพงเรื่องความไม่คุ้นเคยได้ คือการสร้างกลไกการทำงานร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การจัดตั้งคณะกรรมการร่วมทางการค้าเพื่อหารือกันอย่างสม่ำเสมอ การอำนวยความสะดวกด้านวีซ่า การส่งเสริมให้มีเวทีจับคู่ธุรกิจ และที่สำคัญคือการเดินหน้าเรื่องการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและวัฒนธรรมอย่างจริงจัง
ก็คือต้องค่อยๆ สร้างสะพานเชื่อมความเข้าใจระหว่างกันไปทีละขั้น
ใช่ครับ นั่นคือก้าวแรกที่จำเป็นเลย
พอเราถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้น การจับมือกันของลาวกับอาเซอร์ไบจานในครั้งนี้ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศแล้วใช่ไหมคะ แต่น่าจะสะท้อนภาพอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นในระดับโลก
มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความร่วมมือระหว่างประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันเอง หรือ South South Cooperation
อ๋อ
ครับ เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ตอนนี้ทวีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆ มันคือแนวคิดที่ว่าประเทศในซีกโลกใต้ หรือประเทศกำลังพัฒนา ไม่จำเป็นต้องรอความช่วยเหลือ หรือทำตามแนวทางของประเทศพัฒนาแล้วในซีกโลกเหนือเสมอไป
แต่สามารถร่วมมือกันเองเพื่อพัฒนาไปพร้อม ๆ กันได้
ถูกต้องครับ ช่วยเหลือกันเอง แลกเปลี่ยนกันเองได้
แปลว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของลาวกับอาเซอร์ไบจาน แต่เป็นเทรนด์ของโลกที่ประเทศขนาดกลางและขนาดเล็ก เริ่มหันมาจับมือกันเอง สร้างเครือข่ายแล้วก็กติกาของตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้มหาอำนาจมาบอกว่าต้องทำอะไร อย่างนั้นสินะคะ
ใช่ครับ มันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจในเวทีโลกที่ชัดเจนมาก ประเทศเหล่านี้กำลังลุกขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่มีบทบาท ในการกำหนดชะตากรรมของตัวเองมากขึ้น
สร้างพันธมิตรที่หลากหลายตามผลประโยชน์ของชาติตัวเอง
ไม่ได้ยึดติดกับกรอบอุดมการณ์แบบเก่าๆอีกต่อไป การหารือครั้งนี้อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเที่ยวบินตรงระหว่างเวียงจันทน์กับบากู หรือการตั้งสถานทูตของแต่ละฝ่าย ซึ่งนั่นจะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลายเป็นรูปธรรมและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
การหารือครั้งนี้เลยเหมือนเป็นการโยนหินก้อนเล็ก ๆ ลงไปในน้ำนะคะ เราอาจจะยังไม่เห็นผลกระทบที่ชัดเจนในวันนี้ แต่ระลอกคลื่นของมันอาจจะขยายวงกว้างออกไป เปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยก็ได้
ถูกต้องครับ มันเป็นบทพิสูจน์ว่าในโลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภูมิศาสตร์ไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป
แต่เป็นวิสัยทัศน์
ครับ หากแต่เป็นวิสัยทัศน์และความตั้งใจทางการเมืองต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และมันกำลังบอกเราว่า ประวัติศาสตร์หน้าใหม่สามารถถูกเขียนขึ้นได้เสมอ โดยผู้เล่นที่เราอาจไม่เคยจับตามองมาก่อน
บางที แผนที่โลกที่เราคุ้นเคย อาจจะไม่ได้ถูกกำหนดด้วยพรมแดนทางภูมิศาสตร์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่อาจกำลังถูกวาดขึ้นใหม่ ด้วยเส้นสายของความสัมพันธ์ และความร่วมมือที่เกิดจากความตั้งใจ แม้จะอยู่ห่างไกลกันคนละฟากฟ้าก็ตาม สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ